สวัสดีครับ อยู่กับช่องเหลี่ยมจัดฟิชชิ่งวันนี้นะครับ พามาปักเบ็ด
แถวบ้านนะครับผม
แถวบ้าน <laughs> อยู่กับใครฮะ น้องต้า ตอต้าชามะนาวนะครับ วันนี้ยาม
ต่อต้าคนเดิมครับผม
ยามค่ำคืนตอนนี้กี่โมงแล้ว
ประมาณสองทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
จัดไปครับ
สามทุ่มครึ่งนะครับ มาลองปักเบ็ดดู
มาครับผม
ด้วยเหยื่ออะไรตอต้า
ไส้เดือนแดงครับผม
ไหนไหนขอดูหน่อยชมหน่อย
นี่ครับ
นี่ชมไส้เดือนที่เกี่ยวดิ
นี่ครับผม
ห้อยห้อยเดี๋ยวติดตามชมว่าจะเป็นยังไงฮะ
ไส้เดือนแดง
โอเคเลยเดินเดินไปข้างในก่อนดิ นี่ครับน้องต้าจะเป็นผู้ปักเบ็ดนะครับ
ใส่รองเท้าหรือไม่ต้องใส่ล่ะ
ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ น้ำก็เป็นประมาณนี้สภาพของน้ำบ่อใต้ถุน มีปลาช่อนปลาดุกมากมาย เดี๋ยวติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกันเลย
ถ้าจมก็จมด้วยกันนะครับผม
น้ำไม่ลึกจะจมได้ไง ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนปักเลยแล้วกัน <laughs> ดูเริ่ม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันมาครึ่งแล้วครับผม
ไม่ใช่
มันเอาเข้าแล้ว
ไปตรงไหน
ปักตรงไหนครับพี่น้อง
ตรงเนี้ย แค่
ปักตรงไหน
นู่นนู่นเดินไปนู่น ตรงนู้นเบ็ดหนึ่ง
สวัสดีพี่น้องประชาชนกันด้วยครับ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวช่องกูบิน หันมา
ตรงนี้นะ
เออ
ได้รู้เลยว่าแดกไม่แดก
ไม่ใช่ ให้มันให้มันตรงเข้าไปในเสาดิ มีดินป่ะนี่
หย่อนหย่อนหย่อนไปข้างในหรืออะไร
เออให้มันหย่อนเข้าไปข้างใน
ฮะ
เออให้หย่อนเข้าไปข้างใน เออ ปักปักแน่นๆนะมันดึงเบ็ดหายเลยนะ ปลาบ้านผมนี่แน่นอน ได้นะฮะ หนึ่งเบ็ด โอเค
แล้วฝั่งนี้
ตรงนี้แหละก็อ่า
เอาแล้วไอ้เหี้ยติดต่อ
ยังไม่ทันทำอะไรมึงติดต่อแล้วมึงดูท่านผู้ชม มันยังไม่ทันทำอะไรมันติดต่อแล้ว โอ้นี่สายลุยนะฮะ แค่เดือนหลุดนะ
ดูเลยเนี่ยเหรอ
หลุดนะ อืม แล้วก็ปัก เดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะเป็นไง
เดี๋ยวนะครับผม
นี่นี่
ตรงนี้ครับผม
ซ้ายเข้านี่
นี่นะ
ใช่ เดี๋ยว รอชมตอนปักเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
จังหวะนี้ครับ หมายเด็ด ใต้ถุนบ้านเรานะครับผม ปักไปหลายขั้นอยู่ครับ เอาแล้วครับเล่นหมายเสาครับผม เอาแล้วครับไม่ฟังนะครับผม ต่อเต็มจัดให้ เอาแล้ว มาตรงนี้อีกคนละอันเนี่ยตัวไหนตั้งเนี่ย จังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้เบ็ดครับ
พันครับผมจังหวะนี้ <laughs> หากลางนะครับผม
มือใหม่หัดลงครับ
ไส้เดือนก็จะหลุดครับผมยาปิด
เสื้อเดือนแดง
ไส้เดือนแดงครับผ่านง่ายครับผม
เดือนแดงบ้านใคร
บ้านเราครับ
บ้านโปรติม หมายก็บ้านโปรติม
เก็บไส้เดือนกันดิ
เดี๋ยวดิ ต้องลงไส้เดือนขายแล้วถ้าปลากินดีมัน คิดไง เฮ้ย
ไม่ได้ตื่นเช้ามานี่บุ้ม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 น้ำเทือนไม่เอานะครับผม แล้วไม่หมายนี้ครับไม่ไม่มีติงนังครับ เฮ้ยโดนแล้วเหรอเฮ้ยบิดโดนแล้ว
ใช่อ้าว
เอาแล้วคันนี้โดน
กินแล้วครับ
คันนี้โดนครับสั่นครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
คันนี้สั่นครับ
เฮ้ย
คันนี้มีสั่นครับผม
เฮ้ยลงแป๊บเดียวกินเลยครับ
คันนี้กินครับคามือครับคันนี้ สั่นดิกดิกด้อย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 เลยครับผม
ยังลงยังไม่เสร็จ วัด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 
ปักอยู่ก็ไม่ครับ
อะไรวะ
อะไรครับ ปลาดุกจัดให้ครับ
ปลาดุกปลาดุก
นี่ครับลงไม่ถึงสองนี้ครับนี่ครับเหลี่ยมจัดจริงๆครับผม
เจ็ดก็ของจริงเลย ปลาขึ้นเลย
เอาเข้าแล้วครับหมายเด็ดพระนครเป็นไง
บอกอยู่บ่อบ้านผม
หมายนี้ดีจริงๆ เป็นไงครับผม
ยังลงยังลงยังไม่ถึงสิบคันเลยได้ตัวนึง
เป็นไงครับ มันดีจริงๆครับ
เดี๋ยวติดตามชมครับว่าเป็นไง ลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยแดกแล้วครับกินอีกแล้วดูต้าวัดดิต้ามาถือถือเดี๋ยว
อยู่วัดดิ
เดี๋ยวเอาได้
อยู่ครับ
อยู่ถือดิ
ไอ้ตรงนั้นปักมาปักตรงไหนเนี่ย
ถือไป ตรงนู้นข้างหน้า
ตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่ดิให้มันกินมันกิน อยู่แล้วครับ ตัวที่สอง อ้าวหลุด
ดูเหรอ
อืม
ฮะ
กูบอกใช้มือวัดใช้มือวัด เดี๋ยวติดตามชมว่าเป็นไงครับ ปล่อยเลย
ไอ้เหี้ย
ใกล้ปักใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเหลือกี่เบ็ดวะ เหลือกี่เบ็ดวะ ประมาณสามสี่เบ็ดนะ เดี๋ยวติดตามชมครับว่าเป็นไง แล้วครับอันนี้กินนะ
หย่อนปั๊บเอาเลยครับ
หย่อนลงไปกินเลย เนี่ยนี่นี่นี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดนะ
ร้อนร้อนไม่เกิน
ถือดิถือดิ ให้มันให้มันไม่เสร็จเลย
ฮะ
โดนตัวที่สองแล้วปักเบ็ดยังไม่เสร็จเลย ได้ตัวสองตัวแล้วนะครับ คลิปนี้มันแน่น้องต้า มันแน่คลิปนี้เดี๋ยวติดตามชมว่าเป็นไง
นี่ครับผม
นี่นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยดึงคันกระตุกดึงคันกระตุก เม็ดพังเลยปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวอยู่วะ ดึงคันหงายเลยเมื่อกี้
ก็ลองเช็คสายดิ
ไหวแล้ว โอ้ดูเหยื่อ
เกี่ยวเยอะเกี่ยวเยอะไหม
ดูเหยื่อครับเดี๋ยวติดตามชมวันนี้มันแน่ ผมบอกเลย เกลียวเยี่ยมมาดิ ครับก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงยังไม่ทันเสร็จได้มาแล้วสองตัวใช่ไหมจานตา
ครับผม
แล้วลงตรงนี้ไปกี่คันนะนับดิ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
เฮ้ยคันนู้นคันนู้นกินแล้วกินแล้วบนสุดบนสุดกินแล้วนั่นแหละเห็นไหมบนสุดนู่นเลยอะ
เออ เฮียกูได้เกียรเดินอะไรเลยเว้ย ปล่อยไปก่อนเลยยังไงมันมือมันปล่อยแล้วมั้งน่ะ
ยังยังดึงอยู่เลย พาลงไปเข้า
ปล่อยแล้วนะ
ยัง ดูดิ กำลังจะเคลียร์ยอดปลากิน เชื่อปล่อยยัง
ปล่อยไปก่อนเลยแบบเงียบๆเนี่ยปล่อยทิ้มขึ้นมา
นี่นี่คันนี้กินไอ้ตา คันนี้นี่เร็วๆคันนี้นี่ใกล้ๆนี่เร็วๆ
ปล่อยไปก่อนเลยจะได้รู้ว่ากินกี่คันเออจะได้รวบไปเลย ขึ้นมาก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเช็คก่อนนะมีกี่คันวะ สอง สี่ หกแปดเก้าคัน เดี๋ยวลงตรงนู้นอีกสอง เฮ้ยต้าเติมเหยื่อคันนู้นดิคันนู้นน่าจะหมด เดี๋ยวติดตามชมครับว่าเป็นไงอันต้าบอกว่า ยังไม่ทำไปไหนมันกินอีกแล้วเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงค่อยมาเก็บแล้วกัน จะได้ลุ้นว่ามีทั้งหมดกี่ตัวที่มากิน นะครับ อีกครึ่งชั่วโมงติดตามชม ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มหนึ่งนาทีแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลับบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวติดตามชม เดี๋ยวติดตามชมพรุ่งนี้นะครับขนาดลงเบ็ดยังไม่เสร็จโดนไปสองตัวแล้วปลาดุก
แจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชม โอ้แม่งไม่เคยเจอปลาขนาดเราอยู่ในน้ำเดินอยู่มันยังกินนะครับ
อืมก็ชิวนะอืม
<laughs> เดี๋ยวติดตามชม โอเคนะครับตอนนี้ก็ ตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนกี่ตัว
ไอ้เหี้ยหอยแดก
ได้ปลาอะไรครับ ได้ปลาอะไร
ทำไมนั้นดึงดึงวะ
ฮะ
น่ะ
น่ะ
อันนู้นดิ ดึงแล้วล่ะนู่นน่ะ
อันนี้มีปลาดุกอ่ะ น่า เหมือนมีปลา
เออมีปลาย
โดนนะ เนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไรตะ โอเค ดุ
เหี้ย โยนปลามันเลย <laughs> หลุดแล้วล่ะ
ไปแล้วคนนี้
นี่ครับมาแล้ว นี่ปลาดุกนะฮะ ใหญ่ตัวอื่นเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปสรุปผลรวมกันเลยนะครับว่าได้กี่ตัวนะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กับการปักเบ็ดในค่ำคืน เมื่อวานนะ นะครับก็ได้ปลาทั้งหมดสามตัว เป็นปลาดุกทั้งหมดเลยนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแต่เมื่อคืนก็ ความมันมีแน่นอนขนาดลงน้ำปลากินเลยครับนี่ก็ เมื่อคืนก็ได้สองตัว เป็น ผลงานตอนช่วงสามทุ่ม สองตัวนะครับ
ช่วงปิดเทอม
แล้วทีนี้ก็ตอนเช้า นี่ฮะตอนเช้าได้ไซส์ใหญ่ดุ หน้ามิโล นะครับ ก็ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ